สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ขอวอแหวนพี่น้อง หรือว่าหมี่ขอออกมาใหม่พี่น้อง ขอพระราชทานแบบใหม่ แบบใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าสุดปี พ.ศ. 2567 พี่น้อง ลายขอพระราชทาน ขอหรือว่าขอวอแหวนพี่น้อง หรือว่าขอลายขอวชิรพัฒน์อีหยังนี่ล่ะพี่น้อง ยายรัตก็จื่อบ่ได้พี่น้อง มันชื่อยาวพี่น้อง ก็ความหมายเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าก็มัดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละลายแต่ละอันก็มัดออกมาบ่คือกันพี่น้อง หลายรูปแบบพี่น้อง ออกมาแต่ละคนก็มัดบ่คือกันพี่น้อง ก็มีรูปหัวใจ มีวอแหวน มีตัวเอสคือกันหมดพี่น้อง มันก็คือกัน คนละความหมายเดียวกัน ลายเดียวกัน แต่ว่าก็มัดคนละรูปแบบไปพี่น้อง รูปหัวใจก็หมายถึงว่า รูปหัวใจเกี่ยวข้องกันไว้ ก่อกันไว้ก็แปลว่า ให้มัก ให้ร่วมรักสามัคคีพี่น้อง ให้ฮักให้แพงกันพี่น้อง รูปหัวใจ ตัววอแหวนก็ชื่อเพิ่นล่ะพี่น้อง วชิรพัฒน์นี่ล่ะพี่น้อง ชื่อเพิ่น เรือวัชรลิงกรอีหยังนี่ล่ะ ยายรัตก็จื่อบ่ได้ อันตัวเอสนี่ก็ย่อมาจากตัวภาษาอังกฤษตัวสอเสือพี่น้อง สิริลักษณ์ สิริอิหยังล่ะ สิริวัลย์ไปล่ะพี่น้อง ชื่อพระเจ้าแผ่นดินล่ะพี่น้อง ชื่อเพิ่น วอแหวนกับตัวผสมประสานกันพี่น้อง รูปหัวใจคือกัน แปลความหมายออกมาก็ให้ฮักให้แพงกันล่ะพี่น้อง มีหัวใจเกี่ยวก้อยกันไว้พี่น้อง ความสามัคคี ความฮักปรองดองกันล่ะพี่น้อง หัวใจ ก่อกันเกี่ยวกันไว้พี่น้อง ฮักกันแพงกันไว้ล่ะพี่น้อง รูปหัวใจก็ได้ ตัวขอแบบนี้ก็มีขอน้อยขอใหญ่ผสมประสานกันพี่น้อง วอแหวนคือกันกับอันนี้ แต่ว่าอันนี้มีตัวขอเฮ็ดขอปอใหญ่หมด อันนี้ก็สลับกันหมด วอแหวนก็สลับกัน ตัวเอสก็สลับกันพี่น้อง มีปอน้อยปอใหญ่ อันนี้เอาไว้เพื่อถ้าโอบ คันบ่อยากโอบเฮาก็เอาแบบนี้ไปโอบ ไปย้อมสีเดียวก็ได้ ก็งามไปพอมันพี่น้อง โอบก็ได้ บ่โอบก็ได้พี่น้อง ลายนี้ ปอน้อย อันนี้บ่โอบ อันนี้เฮ็ดไปก็ออกมางามไปพอมัน อันนี้ก็อยากโอบก็ได้ บ่อยากโอบก็ได้คือกัน อันนี้มัดทันแล้วพี่น้อง มัดตะกอ นี่ก็สิเอาวอแหวนใส่ แล้วก็สิตัวขอ แล้วก็ตีข้อแหวนใส่ช่องนี้พี่น้อง เฮ็ดสลับกันไปคือกันล่ะพี่น้อง กับอันนี้ล่ะ ยังมัดทันแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็จะหาถ่ายได้ใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ ขอใหม่ ขอแบบใหม่พี่น้อง ขอพระราชทาน ปี 2567 จ้า